สวัสดีครับ วันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีมีนนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ก็จะพยายามพูดในทุกคลิปนะครับ หลายคนก็จะบอกว่าอาจารย์มกราหายไปไหนนะครับ จริงๆแล้วเดือนมกราไม่ได้หายไปไหนนะครับ อยู่ในช่อง YouTube ของอาจารย์นี่แหละครับ ถ้าใครเลือก YouTube นะครับ เป็นโหมดฟังก์ชันภาษาไทย ก็อยู่ที่คำว่าชุมชนนะครับ แต่ถ้าใครเลือกเป็นภาษาอังกฤษจะอยู่ที่คำว่า Community นะครับ ตัวนี้ก็จะลงมีโพสต์ไว้แล้วนะครับ สิบสอง ราศีครบ ตั้งแต่เรื่องของการงาน การเงินความรักนะครับ เน้นเป็นสำหรับลัคนา สิบสอง ราศีเลยนะครับ สำหรับชาวราศีมีนนะครับ เราจะพยากรณ์ลัคนานะครับ หลายคนจะคิดว่าเกิดเดือนมีนา ก็จะลัคนาราศีมีน ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าลัคนาจะปรากฏ อยู่จากการใช้เวลาเกิดนะครับ ดังนั้นหลายคนอาจจะไม่ทราบ ก็แนะนำว่าให้พยายามติดตามนะครับ ผมจะพยายามไลฟ์สดดูดวงฟรี รวมถึงไลฟ์สดในการบอกลัคนานะครับ ฟรีโดยไม่เสียสตุ้งสตางค์ใดๆนะครับ ช่วงเวลา สองทุ่มนะครับ แต่วันไหนยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่ง พอเวลาผมมีจัดกิจกรรมปุ๊บ เขาก็จะแจ้งเตือนในมือถือของท่าน ท่านจะได้ไม่พลาดและได้รับทราบก่อนใครนั่นเองนะครับ สำหรับดวงชะตาชาวราศีมีนนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ยังถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยฤกษ์ดีต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ที่ราศีมีนเพียบ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของราศีมีนใครที่เกิดราศีมีนต่างๆนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางมุมที่ดีมากนะครับ เรื่องของการเงินการทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็จะมีแต่รายรับเข้ามานะครับ มีเรื่องของรายรับไม่ว่าจะเป็นทำนู่นทำนี่จะมีรายรับเข้ามา แต่ว่าหลังจากประมาณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยเรื่องของรายรับที่เคยเยอะมากๆ ก็อาจจะ drop ลงมานิดนึง จะมีรายจ่ายเข้ามาพัวพันปะปนกันไป นั่นเองนะครับ อาจจะมีโดยไม่คาดคิดจำเป็นต้องจ่ายอาจจะเริ่มมาบ้างนะครับ ต่อมาเรื่องของการงานเนี่ยเรียกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกถือว่าดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน คุณทำงานนิดๆหน่อยๆ แต่ได้เงินเยอะมาก หรือไม่ต้องหางานอะไรมากสักเท่าไหร่ ปรากฏว่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย หรือเด็กนะครับ ลูกน้องเอางานมาให้ และเป็นงานที่มีประโยชน์ หรือคนแนะนำงานคุณมาให้ เหนื่อยน้อยแต่ได้เงินมาก แต่พอหลังจากนั้นนะครับ หลังจาก การทำงานไปแล้วเนี่ย แน่นอนย่อมต้องมีปัญหา ท่านใดที่กำลังมีปัญหาอยู่ หรือมีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่ ขอให้อดทนไว้นะครับ หลังจากวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ไปเนี่ย เรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆ จะถูกคลี่คลาย มันจะค่อยๆหมดไป โดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อยู่เฉยๆ ทำงานตามปกติ ใครจะต่อว่าอะไรยังไง คุณอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเรื่องมันจะค่อยๆผ่านไปเอง ความจริงจะปรากฏชัดเจนไปเองนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำผิดจริง อันนั้นต้องรีบแก้ไขนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำถูกว่าร้ายใส่ความอยู่เฉยๆ เดี๋ยวความจริงจะปรากฏหลังจากวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั่นเอง ก็ยังถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่มุมดีอยู่นะครับ ส่วนเรื่องราวของความรักแน่นอนช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ อาจจะมีโปรเจกต์ทำงานร่วมกับคนรัก หรือคนที่คุณพูดคุยอยู่มีโปรเจกต์โครงการมาเสนอนะครับ ได้โปรเจกต์โอกาสจากคนต่างเพศเยอะนะครับ มีโอกาสทางการค้า มีโอกาสทางการเงินแนะนำมาให้ หรือว่าชี้ช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติม ลักษณะเหล่านี้นะครับ ช่วงของหุ้นส่วนสัญญาหรือเรื่องของความรักในเดือนนี้ยังถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ให้คุณแก่ดวงชะตาของชาวราศีมีนค่อนข้างจะมากนั่นเองนะครับ นี่ก็คือบทสรุปของชาวราศีมีนในเดือนของกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ท่านใดที่ถูกใจคำพยากรณ์อย่าลืมนะครับ กดติดตามรวมไปถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ